สวัสดีครับเกษตรวันหยุดเพื่อชีวิตที่ดีกว่าวันนี้เราจะพามาดู พะยูงที่โตเร็วที่สุดที่เราปลูกนะครับในสวนนะครับ อายุประมาณ2ปี4เดือนนะครับเราปลูกเมษานะครับ แปลงนี้เราปรับถมเมษานะครับแล้วก็ปลูกพร้อมกันหมดนะครับก็มีทั้งพะยูงเวียดนามพะยูงไหหลำพะยูงไทยพะยูงดำนะครับ ฉำฉานะครับ ต้นแดงนะครับ ต้นสักเราปลูกแล้วมันตายนะครับตรงนี้ ตอนนี้เราจะมาพามาดูพะยูงที่โตเร็วที่สุดที่เราปลูกมานะครับอันนี้น่าจะเป็น คือปลูกหลายต้นนะครับแต่ต้นนี้มันจะโตเร็วกว่าเพื่อน นี้พะยูงเวียดนามนะครับยังต้นเล็กๆอยู่ ส่วนพะยูงที่โตเร็วที่สุดนะครับยกให้ตัวนี้เลยนะครับ เปรียบเทียบกับ ขวด เป๊ปซี่ 1.26 ลิตรนะครับ ตัวนี้จะโตเร็วจะโตกว่าแล้วนะครับ อายุ2ปี4เดือนนะครับ อันนั้นก็จะเป็นต้น ทิ้งถ่อนครับ ส่วนต้นนู้น ต้นจามจุรีนะครับ เราปลูกให้ผลิตใบนะครับต้นนั้นก็โตช้า อันนี้ก็คือเป็น พะยูง ประดูพะยุงแขกนะครับ Dalbergia Sissoo นะครับ ตัวนี้เริ่มออกดอกแล้วนะครับนู่นนะครับ2ปี4เดือนนะครับออกดอกนะครับ นี่นะครับดอกมันนะครับ นี่นะครับดอก อันนี้ผลนะครับผลโทษทีนะครับ ก็คือต้นนี้เราจะไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ มันก็เลย โตเร็วที่สุด ส่วนต้นนั้นก็ พะยูงแขกเหมือนกันนะครับ Dalbergia Sissoo นะครับ ส่วนนั้นข้างๆก็เป็นพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามนะครับต้น ขนาดเท่านิ้วโป้อยู่นะครับ อันนี้เปรียบเทียบที่สภาพดินเดียวกันนะครับ ว่า ข้อดีข้อเสียของการปลูกต้นไม้เพาะเมล็ดก็คือนะครับ มันจะมีต้นที่มียีนเด่นและก็ยีนด้อยนะครับ ดังนั้นก็จะมีเวลาเราเอาต้นไม้ที่เพาะเมล็ดไปปลูกนะครับก็จะมีทั้งต้นที่ โตเร็วนะครับได้พันธุกรรมดี กับอีกหนึ่งต้นที่เราปลูกก็นู่นนะครับ ประดูแขกเหมือนกันนะพะยูงแขกนะครับ โคโคโบโลแล้วก็ปลูกนะครับตอนแรกโคโคโบโลจะโตเร็วที่สุดนะครับพอโตมาระยะหนึ่งมันก็ สู้ ประดูแขกต้นนี้ไม่ได้นะครับพะยูงแขกต้นนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้น ต้น อะไรลืมชื่อแล้วนะครับ ข้อเสียของมันก็คือปลูกแล้วนกมันจะมากินครับแล้วก็ จะฝากกาฝากไว้นะครับ ซึ่งเจ้าต้นประดู่แขกของเราก็มีกาฝากเหมือนกันนะครับนี่ พยุงแขกนะครับก็มีกาฝากนะครับใครสนใจ กาฝากไม้พยุงติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวต้นนี้เราจะตอนออกนะครับแล้วก็ จะดำเนินการตัดกิ่งที่มีกาฝากออกนะครับ เพราะเรากลัวว่ามันจะทำให้ ต้นไม้ของเราตายนะครับ ที่ทดสอบปลูกมาก็ ทั้งพยุงไทยพยุงนอกนะครับ พยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับพบว่าเจ้าต้นนี้นะครับโตเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ศัตรูสำคัญอีกตัวหนึ่งของไม้พยุงก็คือต้นนี้นะครับ ด้วงหนวดหนามนะครับ นี่นะครับ ตอนปีแรกๆมันก็จะลงเยอะนะครับตอนแรกปีแรกๆที่ เราปลูกก็จะลงต้นพยุงไทยนะครับกัดกินยอดหมด แต่ตอนนี้พอเราปลูกไม้แบบผสมผสานนะครับ เลี้ยงไก่ด้วยนะครับก็พบว่า มันก็ไม่ค่อยกินพยุงไทยแล้วนะครับ เจ้ามันก็จะไปกินไม้แดงแทนนะครับ เราก็ให้ไก่กินนะครับ ไม่รู้ว่าไก่เราจะกินไหมครับ โยนไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ พยุงที่โตเร็วที่สุด ที่เราปลูกนะครับดูแลเหมือนกันดินเดียวกันก็คงจะเป็นตัวนี้นะครับต้นเดียวนะครับ น่าจะเป็นยีนซุปเปอร์เด่นกว่าเพื่อนนะครับ2 ปี 4 เดือนนะครับ ต้นโตกว่าขวดเป๊ปซี่นะครับ 1.26 ลิตรนะครับ นะครับ นั้นก็ต้นแดงนะครับปลูกพร้อมกันนะครับดินถมใหม่นู่นก็ต้นสักนะครับปลูกพร้อมกัน โซนนี้ปลูกพร้อมกันนะครับไม้สัก2 ปี 4 เดือนนะครับนั้นก็ ต้น สะเดานู้นก็กระถินเทพนรงค์ นะครับเปรียบเทียบกับไม้ข้างๆนะครับเดี๋ยวว่าทนายโกหกนะครับ แต่โตต้นเดียวนะครับ ปีนี้เราก็จะมาตอนกิ่งนะครับออกให้หมดนะครับข้างล่าง แล้วก็ ที่มี กาฝากเราก็จะตัดแต่งกิ่งนะครับรอประมาณ ปลายฝนนะครับต้นหนาวนะครับเราถึงจะตัดแต่งกิ่งนะครับโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ คลิปถัดไปอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เกษตรวันหยุดบ้านสวนทิพย์สมบัตินะครับเพื่อชีวิตที่ดีกว่า วันนี้วันที่